สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับงานถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่งนะคะเป็นไฟ LED ขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับการพกพานะคะไปใช้งานนอกสถานที่หรือเหมาะกับการเดินทาง สะดวกกับการใช้งานมากๆเลยนะคะตัวนี้เป็นยี่ห้อ ULANZI ค่ะเป็นรุ่น VL-100C นะคะจะมาในแพ็กเกจแบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ข้างในกล่องนะคะก็จะมีเป็นคู่มือมาให้นะคะมีเป็นสายชาร์จเป็น Type C นะคะ แล้วก็มีเป็น Hot Shoe ไว้สำหรับต่อหัวกล้องนะคะต่อกล้องภาพนิ่งวิดีโอหรือขาตั้งกล้องที่สามารถยึดกับมือถือได้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์เสริมตัวนี้ค่ะเอาไว้ไปดัดแปลงใช้งานให้เหมาะกับการใช้งานของแต่ละท่านได้เลยนะคะแล้วก็มา ไฟหน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายค่ะ ด้านหลังนะคะปุ่มเปิดปิดด้านหลังจะอยู่ด้านหลังนะคะเป็นปุ่ม on off ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นช่องชาร์จไฟนะคะ ใช้สาย USB Type C ตัวนี้ค่ะไว้สำหรับชาร์จไฟได้เลย จะมีวงแหวนปรับระดับ ความ เบาและความแรงของไฟนะคะแล้วก็ปรับโทนสีเป็นสี Warm Light แล้วก็ Daylight นะคะเดี๋ยวเรามา test ไฟกันโดยเปิดปุ่ม on ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะไฟจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ใช้วงแหวนแบบนี้เป็นปรับ เร่งความสว่างหรือจะ เบาลงนะคะ ทางนี้จะปรับเป็นโทนสี สีออกส้มๆนะคะ Warm Tone แล้วก็สีแสงสี Daylight นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เอาไว้สำหรับงานถ่ายภาพนิ่งวิดีโอหรือเอาไว้สำหรับการเดินทาง ไปแคมปิ้งในสถานการณ์ต่างๆได้เลยนะคะเล็กพกพาง่าย กระทัดรัดนะคะถ้าสนใจสินค้าก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะขอบคุณค่ะ